ตอนนี้เราพยายามฝึกตัวละครหนึ่งเว้ย ก็คือพี่ Clive Rosfield ใช่มันอาจจะเป็นตัวที่แปลกจากตัวละครใน roster ที่เราได้เลือกมา เราจะมาเล่น Clive Rosfield เพราะว่าอะไรล่ะ อย่าเพิ่งมารู้อีกทีว่าผู้พากย์เสียงตัวละครพี่ Clive มันก็คือพี่ VERSO จากใน Clair Obscur my favorite character ก็เลยแบบเอ้ยลองคิดดูดิว่ากูจะไปแม่งดีปะวะเอ้ยมา let's go เบ็ดโอเค เฮ้ย ตาแรก ตาแรก เอ้ย first round first round
You lose. 話にならんな。
กูเพิ่งมารู้อีกทีนะท่านี้มันการันตีนะถ้าเกิดทำดีๆอะมันไม่ใช่ combo จริงๆนะ แต่ว่ามัน work
Why do birds suddenly
แบบตัวนี้มันมีอยู่สอง objective นะ ระหว่างเล่นให้ดีกับสร้างมิเตอร์ไอซันเทสุเคนมันเรียกอย่างนั้นใช่ไหมเออมันมีอยู่สองอย่างที่เราต้องโฟกัสนะเนี่ย คือระหว่างเราจะใช้ซันเทสุเคนหรือเราจะเล่นแบบ you know ใช้ damage เต็มๆ แต่กูว่าน่าจะต้องเป็นซันเทสุเคนเพื่อที่แบบว่าจะทำให้ damage combo เราจากนิดๆไปสู่โอ้โคตรพ่อโคตรแม่แรงเลยอย่างเงี้ย Boom. <laughs> You see that? ไอ้เหี้ยซันเทสุเคน Oh my god. โอ้ยอืมหืออืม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  Yikes.
You win. These flames.
Yeah! Raijin! Let's go! Raijin ว่ะ <laughs> What the fuck? ฮึบฮึบ Lights out. ไม่ตาย เมื่อกี้ Clive มันพูดอะไรนะ <laughs> Fuck กูโดนยิง อ่าโอกิโอกิ <laughs> Let's go. Woo. โอชีบายไม่เนี่ย Oh, I'm dead. <laughs> อ่าเชีย can can ว้าว อย่าลืมหน่อยสิวะ ว่าไอตัวนี้แม่งเก่งในเรื่องระยะจะจัด แต่กูก็รู้สึกว่าแพ้แคนแคน Amazing เฮ้ย อืม ฮ่าโอ้โหเคาน์เตอร์นี่เวลาโดนมันคือแบบรู้สึกดีจัด อ๋อ can can you bitch อ๋อคอม วู้ <coughs> แสบคอเลย กูไม่ได้ทำเลยเสียงเมื่อกี้โอ้ย what the fuck คือเราไม่มองหน้ากันเหรอนะ What the fuck?
กูนึกว่ากูโยนแล้วมั้งเมื่อกี้ Like not gonna lie กูกูคิดว่ากูโยนแล้วนะ อ๋อเชื่อกูตายเหรอ กูอาจจะตายได้นะ Oh, I'm not dead yet. Let's go! <laughs> เดาถูกเฉย
Wait for me, Josh.
เอ้ย เลิก ที พี ได้ไหม ไอ้เหี้ยแม่ง ที พี เป็นโอ้โห กูนึกว่า ไอ้เหี้ยตัวร้ายใน The Matrix ซะอีก ฮะ อ่าโอเค Fuck Shit แม่ง Oh my god กูโดน unblockable ฮึบฮึบฮึบอืม ว้า เอาละ โอเค ดีเลย โอเค ไม่คิดว่ากูเล่นล่างกันอ่ะ อืมอืมอืม พอ <laughs> ไปไกลละกูพอละ